สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไขก๊อกอีกราย อดีตดาราดังกุ๊ก นาถยาเปิดใจ เหตุไขก๊อกพ้นประชาธิปัตย์ย้ายซบไทยสร้างไทย กุ๊ก นาถยา อดีตสสกทมไขก๊อกพ้นพรรคประชาธิปัตย์ย้ายซบพรรคไทยสร้างไทย หลังถูกคุณหญิงสุดารัตน์ชวนหลายรอบ รายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่า ขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังประสบกับภาวะเลือดไหลไม่หยุด โดยหลังจากนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุง และนายสิริศักดิ์อ่อนละไม อดีตสสชุมพร ทยอยลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไปแล้ว ปรากฏว่าล่าสุด มีนางนาตยาเบญจสิริวัล อดีตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนักแสดงชื่อดัง ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2564 แล้วไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นประธานพรรค อย่างไรก็ตามสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับกรณีดังกล่าว เนื่องจากนางนาตยาห่างหายจากการร่วมกิจกรรมของพรรคมานานแล้ว นางนาตยาให้สัมภาษณ์ว่าตนได้ยื่นหนังสือลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วเมื่อไม่นานมานี้ โดยย้ายไปอยู่พรรคไทยสร้างไทย และตนยังทำงานในพื้นที่ และจะลงสมัครสสในเขตสะพานสูงต่อไป สำหรับเหตุผลการไปสังกัดพรรคไทยสร้างไทยนั้น เป็นเพราะที่ผ่านมาตนทำงานในพื้นที่มักได้เจอกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่มาลงพื้นที่นี้เป็นประจำ ซึ่งเป็นฐานเสียงเดิมของคุณหญิงสุดารัตน์ โดยก่อนหน้านี้คุณหญิงสุดารัตน์เคยชักชวนตนหลายครั้งว่าเมื่อไหร่จะมาทำงานด้วยกัน กระทั่งคุณหญิงสุดารัตน์ได้ตั้งพรรคดังกล่าว และหลายๆอย่างลงตัว จนจึงย้ายสังกัดมาร่วมงานด้วย ซึ่งตอนนี้ตนได้เปิดตัวการทำงานการเมืองในฐานะสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยเต็มตัวแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนพฤศจิกายน 64 นางนาตยาได้ยื่นหนังสือลาออกต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองของกกต.ถึง 2 ครั้งในวันเดียวกัน โดยครั้งแรกเวลา 9:20 น.ได้ยื่นลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ต่อมาในเวลา 13:10 น.ได้ยื่นลาออกจากพรรคภูมิใจไทย แต่ที่สุดก็ได้กลับมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์กระทั่งเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 64 ได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง ไปสังกัดพรรคไทยสร้างไทย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก sanook.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ